ทดสอบการทนไฟกัน เราจะราดกันแล้วทุกคน ลองดูเอาแบบชุ่มๆ แล้วก็จุดเลย โอ้โห เฮ้ย ทุกคนดู ไฟไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงๆทุกคน สวัสดีครับทุกท่าน พบกับผมนะครับวิโสแห่ง NocNoc Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงคนที่กำลังหาพื้นบ้านดีๆนะครับ ในซีรีส์นี้ถ้าคุณไม่อยากพลาดที่จะติดตามเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมอยากทราบข่าวสารข้อมูลดีๆ หรือว่าพวกความรู้เกี่ยวกับพื้นทั้งหลายเนี่ยหรือว่าเรื่องการแต่งบ้านเนี่ยตามลิงก์ใน description นะครับใน NocNoc.com เราก็จะมีบล็อกที่ให้ความรู้เรื่องการแต่งบ้านหรือว่าการเปลี่ยนพื้นพวกนี้ไว้อยู่นะฮะตอนแรกเนี้ยที่เราจะมาเริ่มกันก็คือจะเป็นการทดสอบความสามารถในการทนไฟของพื้น SPC กันครับไม้พื้น SPC ที่เราได้มาในวันนี้ก็คือไม้พื้นยี่ห้อ King Gold ตัวนี้นี่เองนี่นะครับไม้พื้น King Gold ซึ่งจะมีอยู่ 3 สีด้วยกันนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ NocNoc.com นะครับสำหรับความพิเศษของไม้พื้น SPC King Gold นะครับเขาได้มาตรฐาน European Standard นะครับมาตรฐานในการทนไฟเนี่ยของยุโรปเนี่ยอยู่ที่ระดับ B1 ทุกคน อธิบายก่อนว่ามาตรฐานทนไฟของยุโรปเนี่ยเขาจะแบ่งไปด้วยกัน 7 แบบเรียงไปตั้งแต่ A B1 B2 C D E F A เนี่ยก็คือไม่ติดไฟเลยนะครับผมจนมาถึงตัว F ก็คือติดไฟได้ดีมากๆ อารมณ์เหมือนกระดาษซึ่งตัว King Gold เนี่ยอยู่ที่ B1 นะครับ B1 เนี่ยก็คือแทบจะไม่ติดไฟนะครับ แต่เราจะมาพิสูจน์กันชัดๆว่า B1 เนี่ยไม่ติดไฟจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้เราจะมาเผาให้มันหนักขึ้นอีกคราวที่แล้วทุกคนผมเนี่ยได้จัดการเอาน้ำมันลอนสันเนี่ยราดไปแล้วนะครับแล้วก็จุดไฟแต่ยังมีบางคนที่ยังกังขาบอกว่าใช้แค่น้ำมันรอนสันเนี่ยเดี๋ยวมันก็ระเหยไปหมดแล้วทำไมไม่ใช้น้ำมันเบนซินล่ะโอเคคลิปนี้ผมจะจัดให้ผมจะน้ำมันเบนซินเนี่ยราดจุดไฟเผาย่างปิ้งยิ่งกว่าหมูกระทะอีกแล้วมาดูว่า SPC เนี่ยจะติดไฟหรือเปล่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเราไปเริ่มกันเลย ผมเปลี่ยนชุดมาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการทดลองนะครับ SPC ทนไฟจริงหรือไม่นะครับก่อนที่จะเผาไฟเนี่ยผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องเทสอุปกรณ์ในการดับไฟดับเพลิงของเราก่อนนะฮะว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ก็เข้ากล้องเต็มๆเลยอะ <laughs> โอเค ถือว่าอุปกรณ์ดับเพลิงตัวนี้ผ่านนะครับทวนก่อนอีกครั้ง SPC ทุกยี่ห้อเนี่ยมีคุณสมบัติในการทนไฟนะครับกันน้ำกันปลวกแล้วก็ทนรอยขีดข่วนผมจะเอาตัว King Gold ที่เขามาเป็นสปอนเซอร์ให้เราเนี่ยเอามาทดสอบการทนไฟกัน
การใช้ไฟอาจก่อให้เกิดอันตรายได้ ควรมีผู้เชี่ยวชาญหรืออุปกรณ์ป้องกันที่ได้รับมาตรฐานไม่ควรลอกเลียนแบบ
ขออนุญาตถอดถุงมือหนึ่งข้างนะฮะน้ำมันหนึ่งถัง ปึ๊บเราจะราดกันแล้วทุกคนลองดูเอาแบบชุ่มๆ แล้วก็จุดเลย โอ้โห ทุกคนดู ไฟ เดี๋ยวเอาขวดน้ำมันไปไกลๆก่อนไม่ธรรมดานะครับสังเกตควันที่พวยพุ่งออกมาการระดับไฟที่มาขนาดนี้เราจะดูว่า SPC แผ่นนี้จะติดไฟหรือไม่ยังไม่พอไหนลองสิ เกรียม ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงๆทุกคนตอนนี้ในส่วนที่ไหม้เนี่ยจะเริ่มเป็นทางส่วนของน้ำมันที่ไปอยู่ตรงที่ดินนะครับ ที่เมื่อกี้ผมสาดเข้าไป แต่เดี๋ยวเราจะดูในตัวของตัวแผ่นกันเดี๋ยวรอดูมันมอดในส่วนของ SPC เนี่ยมันมีการบิดงอเพราะยังไงเนี่ยตัว SPC นะครับยังมีส่วนผสมของ PVC อยู่บ้างนะครับ แต่คุณสมบัติหลักของเขาคือมันไม่ล่ามไฟนะครับก็คือมาตรฐาน B1 ไหนดูซิ ดับหรือยัง SPC เราไม่ไหม้แล้วอ่ะมันดับไปแล้วอ่ะมีแต่การบิดงอนะครับ นี่ ผมขออนุญาตดับ พวกไฟที่อยู่ด้านล่างทิ้งเพราะเดี๋ยวเราจะมาดูกันแล้วว่ามันเป็นยังไงเท่าที่สังเกตนะครับตรงนี้ จะเป็นตัวผิวหน้านะครับที่มีลอกออกมาบ้างแล้วก็ตัวแผ่นที่มีลักษณะงอบิดงอนะครับแต่สียังบางส่วนยังมีสีให้เห็นอยู่นะถ้าเกิดกรณีที่แบบไฟไหม้บ้านคุณเนี่ยคุณมั่นใจได้ว่าอย่างน้อยตัวพื้นคุณไม่ลามไฟนะครับอันนี้เรามั่นใจได้เลยแต่ถามว่าต้องเปลี่ยนพื้นไหมผมว่ายังไงก็คงต้องเปลี่ยนแต่มั่นใจได้ว่า SPC มีคุณสมบัติในการทนไฟจริงครับผมข้อพิสูจน์นี้เป็นจริงครับ โอเคทุกคนก็ผ่านไปแล้วนะครับกับการทดสอบการวางเพลิงไม่ใช่ การทดสอบเผาพื้น SPC นะครับว่าทนไฟจริงหรือไม่นะครับซึ่งสภาพเนี่ยก่อนและหลังเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือสภาพก่อนที่เราจะเผาหน้าตาไม้ก็จะสวยงามอย่างนี้แต่หลังที่ถูกเผานะครับจะสังเกตว่าลวดลายยังคงอยู่นะครับแล้วจากที่เห็นในคลิปเนี่ยมันไม่ลามไฟมันไม่เป็นเชื้อไฟทุกคนมั่นใจได้นะครับว่าพื้นบ้านของคุณเนี่ยไม่เป็นเชื้อเพลิงแล้วกัน SPC เนี่ยไม่ได้มีคุณสมบัติเพียงแค่ทนไฟอย่างเดียวแต่มันกันน้ำกันปลวกนะครับแล้วก็ทนรอยขีดข่วนอีก3คุณสมบัติที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกับอีก3เจ้าที่เหลือซึ่งเป็น SPC เหมือนกันนะครับถ้าอยากติดตามเนี่ยในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe NocNoc.com นะครับตลาดออนไลน์ที่รวมวัสดุและของแต่งบ้านไว้ครบครันนะครับซึ่งโดยเฉพาะหมวดพื้นเนี่ยเรามีมากกว่า155รายการนะครับก็ไปดูกันจุใจเลยสำคัญที่สุดคือมีโปรโมชั่นเด็ดๆตลอดปี shortcut ทางลัดทุกเรื่องบ้านนะครับคลิก NocNoc.com วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย